เพราะฉะนั้นทางรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลค่ะออกมาบอกเลยว่าฝากบอกพรรคเพื่อไทยไปเลยว่าพรรคอันดับหนึ่งของประเทศส่งไม้ต่อให้กับพรรคเพื่อไทยไปก็เพราะอยากเห็นรัฐบาลแปดพรรคร่วมถ้ามีความพยายามอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ว่าจะเกมสกปรกเกมบนโต๊ะหรือว่าเกมใต้โต๊ะบีบให้โหวตให้แบบที่ไม่รู้รายละเอียดเนี่ยเชื่อว่าประชาชนนั้นก็จะเข้าใจพรรคก้าวไกลถ้าเกิดต้องไม่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะและคุณณัชชายังบอกต่อไปอีกนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการพูดคุยแต่ว่าปล่อยให้เกิดสถานการณ์มึนงงและต้องไปโหวตผ่านให้โดยที่ไม่รู้รายละเอียดสมาชิกพรรคก้าวไกลต้องขอทราบรายละเอียดก่อนเท่านั้นส่วนรายละเอียดแบบคลุมเครือไม่มีลุงแน่แต่ว่าเอาคนของลุงมาทั้งหมดแบบนี้เราก็ไม่โหวตให้และเชื่อว่าไม่ใช่แค่ตนคนเดียวสมาชิกพรรคหลายๆคนเองก็ต้องการความชัดเจนไม่ต้องการความชุลมุนคลุมเครือแบบนี้เช่นมาประชุมกันวันที่สามสิงหาคมและวันที่สี่สิงหาคมเนี่ยโหวตเลยแบบนี้ไม่เห็นด้วยค่ะ พอผู้สื่อข่าวถามนะคะว่าไม่กลัวว่าถ้าพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจัดรัฐบาลไม่สำเร็จเนี่ยจะถูกพรรคอันดับสามหรือว่าพรรคลุงขึ้นมาเสียบเหรอ ทางคุณณัชชาก็บอกว่านี่เป็นเกมขู่อย่างชัดเจนถ้าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจับมือกันแน่นยังไงก็ไม่มีใครตั้งรัฐบาลได้เพราะว่าเสียงเกินครึ่งของสภาไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่าพยายามสร้างผีตัวใหม่มาหลอกลวงประชาชนวันนี้ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันแน่นไม่มีใครในโลกนี้จัดตั้งรัฐบาลได้ต่อให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก็เจ็บช้ำกันไปอยู่แค่ไม่กี่เดือนแต่ว่าถ้าหากว่าเอาผีตัวใหม่มาหลอกลวงกันแบบนี้มันจะเจ็บช้ำกันไปอีกสี่ปีต่อไป